แม้ในวงการแพทย์ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนต่ออันตรายของเสาสัญญาณโทรคมนาคมที่เกิดขึ้นแก่ร่างกายของมนุษย์ แต่มีผลการศึกษาวิจัยจากหลายหน่วยงานได้สนับสนุนให้ข้อสันนิษฐานดังกล่าวมีความชัดเจนยิ่งขึ้น 20 ตุลาคม พ.ศ. 2555 ศาลสูงสุดในกรุงโรมประเทศอิตาลีมีคำตัดสินชี้ขาดว่าการที่นายอินโนเซนเต้ มาโคลินีนักธุรกิจชาวอิตาเลียนวัย 60 ปีล้มป่วยลงด้วยโรคเนื้องอกในสมองและเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกมีสาเหตุมาจากการใช้โทรศัพท์มือถืออย่างต่อเนื่องเฉลี่ยวันละ 6 ชั่วโมงติดต่อกันเป็นเวลานานถึง 12 ปี คำตัดสินดังกล่าวถือเป็นครั้งแรกที่มีการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าการใช้โทรศัพท์มือถือมีความสัมพันธ์กับโรคเนื้องอกในสมองและนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นในหลายประเทศที่เฝ้าระวังภัยจากความสัมพันธ์ของสองสิ่งนี้อย่างใกล้ชิด 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศาลอุทธรณ์ออสเตรเลียมีคำตัดสินให้หน่วยงานคอมแคร์ที่ทำหน้าที่ดูแลสวัสดิการแก่ผู้ใช้แรงงานจ่ายค่าชดเชยให้กับดร.อเล็กซานเดอร์ แมคโดนัลด์ที่มีอาการเจ็บป่วยจากการแพ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นี่ถือเป็นครั้งแรกที่ศาลในประเทศออสเตรเลียยอมรับอย่างเป็นทางการว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ กรณีตัวอย่างหนึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศอิสราเอลเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยบริษัท Partner Communication ซึ่งเป็นตัวแทนดำเนินกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ให้แก่บริษัท Orange ยินยอมประนีประนอมนอกศาลกับผู้ใช้บริการวัย 50 ปีด้วยการยอมจ่ายเงินจำนวน 400,000 เชคเคิลหรือประมาณ 100,000 เหรียญสหรัฐ หลังจากถูกผู้ใช้บริการรายนี้ฟ้องร้องว่าโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่เกิดขึ้นบริเวณหูข้างซ้ายของเขานั้นเป็นผลมาจากการใช้โทรศัพท์ติดต่อกันเป็นเวลานานๆในบ้านที่อับสัญญาณ เพราะในที่อับสัญญาณการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะมีอันตรายเข้มข้นกว่าการแผ่คลื่นในสถานที่ทั่วไป ตลอดระยะเวลาช่วง 3 ปีที่ผ่านมาความกังวลเกี่ยวกับอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีอัตราเพิ่มสูงขึ้นในแถบประเทศยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันตรายที่เกิดขึ้นกับเด็ก ทำให้หน่วยงานของรัฐในหลายประเทศเช่นอังกฤษ รัสเซีย เบลเยียม อิสราเอล เยอรมนี และฟินแลนด์ ได้ออกมาเตือนให้ผู้ปกครองระมัดระวังการใช้โทรศัพท์มือถือของเด็ก ในประเทศฝรั่งเศสถึงขั้นเตรียมออกกฎหมายห้ามเด็กใช้โทรศัพท์มือถือ ส่วนในแถบเอเชียนั้น รัฐบาลไต้หวันก็กำลังเตรียมออกกฎหมายห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในโรงเรียนที่มีเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี แม้ว่าอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งผ่านสถานีวิทยุคมนาคมนั้น จะยังไม่มีหน่วยงานใดยืนยันถึงภัยอันตรายได้ 100% แต่ประเด็นนี้นับวันจะกลายเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจมากขึ้น ทันทีที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้เผยแพร่งานวิชาการของ International Agency for Research on Cancer หรือ IARC ได้จัดให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากโทรศัพท์เคลื่อนที่อยู่ในกลุ่มปัจจัยเสี่ยงต่อโรคมะเร็งระดับ 2B ซึ่งนั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะก่อให้เกิดโรคมะเร็ง ในประเทศไทยพบเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการจัดตั้งสถานีวิทยุคมนาคมของผู้ประกอบการ โดยสถาบันคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม หรือสบท.ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติพบว่ามีผลศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ 3 ฉบับ งานศึกษาชิ้นแรกพบว่าผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้สถานีวิทยุคมนาคมไม่เกิน 300 เมตร มีอาการผิดปกติทางสุขภาพ เช่นอ่อนเพลีย ปวดศีรษะ นอนหลับผิดปกติ ซึมเศร้า สูญเสียความจำ มากกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ไกลออกไป งานศึกษาที่ 2 พบว่าผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้สถานีวิทยุคมนาคมไม่เกิน 400 เมตร เป็นเวลา 5 ปีขึ้นไป มีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งสูงขึ้น 3 เท่าตัว เมื่อเทียบกับคนทั่วไป และงานที่ 3 พบว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารหรือตรงข้ามอาคารที่มีการตั้งสถานี จะมีอาการผิดปกติทางสุขภาพมากกว่าประชาชนทั่วไป เช่นอาการปวดศีรษะ วิงเวียน ซึมเศร้า ความจำเปลี่ยนแปลง และนอนหลับผิดปกติ ส่วนในประเทศไทยก็มีงานศึกษาเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพจากสถานีวิทยุคมนาคมเช่นกัน โดยผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารวิทยาไทยพบว่าพนักงานขายในศูนย์การค้าที่มีการติดตั้งสถานีวิทยุคมนาคม มีอาการความจำสั้นและสมาธิสั้น นอกจากนี้มีผลการศึกษาที่นำเสนอในการประชุมวิชาการของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพบว่าผู้ที่อาศัยอยู่ห่างจากสถานีไม่เกิน 300 เมตร เสี่ยงต่อการมีอาการสั่นและสายตาพร่ามัวมากกว่าคนกลุ่มอื่น จากเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้นทำให้คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช.ได้ออกประกาศที่เกี่ยวเนื่องกับฉบับนี้ถึง2ฉบับได้แก่ประกาศกทช.เรื่องมาตรฐานความปลอดภัยต่อสุขภาพของมนุษย์จากการใช้เครื่องวิทยุคมนาคมเพื่อกำหนดขีดจำกัดและวิธีการวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากการใช้เครื่องวิทยุคมนาคม และประกาศกทช.เรื่องหลักเกณฑ์และมาตรการการกำกับดูแลความปลอดภัยต่อสุขภาพของมนุษย์จากการใช้เครื่องวิทยุคมนาคมเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และมาตรการกำกับดูแลให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยและยังได้กำหนดให้ผู้ประกอบการมีหน้าที่ทำความเข้าใจกับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณที่จะติดตั้งสถานีวิทยุคมนาคม ตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปัจจุบันมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับความปลอดภัยจากสถานีวิทยุคมนาคมรวมทั้งสิ้น 124 กรณีและมีแนวโน้มว่าเรื่องร้องเรียนกรณีนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากการเปิดให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ 3G และ 4G ในอนาคต ทำให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือต้องเร่งติดตั้งสถานีวิทยุคมนาคมเพิ่มขึ้นเพื่อขยายพื้นที่การให้บริการ ปรากฏการณ์ดังกล่าวอาจทำให้ข้อพิพาทระหว่างผู้ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ใกล้บริเวณสถานีฐานมีจำนวนเพิ่มขึ้น ดังนั้นงานเสวนาสาธารณะเรื่องเสาสัญญาณการสื่อสารความปลอดภัยที่ไม่ได้เลือกที่จัดขึ้นในวันนี้ถือเป็นช่องทางหนึ่งที่เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนในสังคมมาร่วมกำหนดทิศทางให้คนหรือชุมชนสามารถอยู่ร่วมกับสถานีฐานได้อย่างปลอดภัยและเชื่อมั่นในการกำกับดูแลเพื่อให้เกิดความปลอดภัยอย่างแท้จริง